สวัสดีครับใคร วันนี้มีนักร้องมาร้องที่ร้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ชัดละครับเห็นตรงไหนอ่ะทำไมคนที่เห็นนี้คือแบบเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะ เก่งจัง มีดวงมากนะคนที่เห็นตัวเลขอะครับ ผมเป็นคนที่ไม่เห็นตัวเลขเลยนะทุกคน ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับแอดมิน
กี่ปีแล้วเนี่ยแอนอรดีไม่ได้เต้นเลย เขาดาวอยู่
อุ้ยงวดที่แล้วก็เห็นแปดเก้าหรอ เห็นชัดเลยใช่ไหมครับแปดเก้า คนมีดวงอะเนาะ คนคนมีดวงมีสัมผัสที่สื่อกับพี่สาวได้อะจะเห็นชัดเจนเลยนะ เห็นเอาไปทางนี้ก็ได้ <laughs> จะเห็นเลยอะคือแบบไม่ต้องลุ้นเลยอะเห็น ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเลยนะครับ ขึ้นหน้าช่อง อ๋อซื้อของมาแล้วส่งมาส่งของมาให้ยังไงส่งมาตามที่อยู่ร้านได้ B Story Garden นะครับ search หาของ search หาดูได้ครับผม สวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
แล้วค่ะแต่ชื่อที่อยู่ความใช้
สวัสดีครับทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับพี่เอกพี่สาวสวัสดีครับสวัสดีคุณหวานนะครับ
แบบ แบบ มันก็ไกลอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ไกล พวกที่แบบว่าอยู่ใกล้อ่ะ
ขอให้ปังๆนะครับ
สามวัน